มาครับผม สวัสดีครับ วันนี้มีรถมานำเสนอขายหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะตอนเดียวหลักหมื่นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ TFR Isuzu TFR นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ปี 2535 หรือจดทะเบียนปี 1992 นะครับ สีภายนอก สีเต็มนะครับคันนี้ บอดี้สวยอยู่นะครับคันนี้ คัสซีสวยทั้งเส้นนะครับ ไม่ผุไม่ปะไม่ดามนะครับ แอร์เย็นนะครับ เทสมาแล้วนะครับ วิ่งไกลนะครับ แพร่เชียงใหม่ เชียงใหม่แพร่นะครับ ไม่ผุนะครับ กระบะไม่ผุนะครับ สีภายนอกเต็มนะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับ ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ วิ่งไกลได้นะครับ อันนี้ผมมาขายตามสภาพเลยนะครับ ภาษีคันนี้ ภาษี 68 นะครับ ต่อ 1 ปีนะครับ รถบอดี้สวยเลยนะครับ ดูภายในกันนะครับ เป็นมือหมุนนะครับ ตอนเดียว เบาะหนังนะครับ รถวิ่งอยู่ 300,000 นะครับ ภายในดูดีสะอาดนะครับ รถไม่โทรมครับ แผงประตูเต็มนะครับ สตาร์ทเครื่องกันครับ ดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ ทีเดียวติดนะครับ คลัตช์เกียร์ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องความร้อนไม่มีปัญหา วิ่งไกลมาแล้วนะครับ เชียงใหม่แพร่ครับคันนี้ รีวิวกันสดๆ นะครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครับ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ รีวิวกันแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างโอเคเลยนะครับ หากใครสนใจคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 69,000 บาทถ้วนนะครับ ลดได้นิดหน่อย ไม่ได้ตั้งราคาสูงมากนะครับ ลดได้ไม่เยอะนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อผมหน้า Facebook นะครับ หรือเบอร์โทร 063123 นะครับ 8698 ฮอมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ